สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกวอลเกอร์ชี้สาเหตุอำลาซิตี้เพราะรู้สึกเหมือนเป็นแพะรับบาปคายวอลเกอร์อดีตกัปตันทีมของแมนซิตี้เปิดเผยถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจอำลาสโมสรในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยยอมรับว่าตนเองรู้สึกเหมือนถูกใช้เป็นแพะรับบาปในช่วงที่ทีมผลงานตกต่ำโดยไม่ได้คิดทิ้งทีมไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่อย่างใดเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่ได้ลงเล่นและผมก็อยากจะลงสนามจริงๆผมเคารพแฟนบอลซิตี้อย่างสูงสุดพวกเขาเหลือเชื่อมากเรามอบช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมให้กันและกันเสมอทั้งที่พวกเขาให้กับเราและเราก็มอบให้พวกเขาเหมือนกันผมจำได้แม่นเลยในเกมที่ตามหลังแอสตันวิลล่า สองศูนย์ ในนัดสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง ไม่มีแฟนบอลคนไหนเดินออกจากสนามทุกคนยังเชื่อมั่นและยืนหยัดเคียงข้างเรานั่นคือแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงตอนที่ทีมทำผลงานได้ไม่ดีนักมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกจับตามองผมไม่อยากใช้คำว่าแพะรับบาปเพราะไม่อยากเรียกร้องความเห็นใจแต่ก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าผมกลายเป็นข้ออ้างในเวลาที่ทีมเจอปัญหานักเตะตัวหลักหลายคนหายไปและผมในฐานะกัปตันทีมก็เหมือนถูกโยนให้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดตอนนั้นผมไม่ได้ลงเล่นเลยและอยากจะลงสนามจริงๆนะมีเอซีมิลานเข้ามาและสลาตันก็โทรมาหาผมคุณจะปฏิเสธได้ยังไงในเมื่อคุณนั่งสำรองถ้าย้อนกลับไปถามว่าควรย้ายออกไหมบางทีผมควรอยู่ช่วยทีมในช่วงเวลาที่เลวร้ายไปด้วยกันแต่บางครั้งคุณก็มองเห็นตัวเองแล้วว่าโอเคงั้นผมต้องไปเพื่อโอกาสหาความท้าทายใหม่ๆบ้างนี่นะครับเป็นคำกล่าวของทางด้านคายวอลเกอร์อดีตกัปตันทีมของ Manchester City นะครับได้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเอซีมิลานนะครับและล่าสุดนะครับก็ย้ายถาวรนะครับถูกขายต่อและเป็นเบอร์ลี่นะครับที่ทาบทามขอซื้อทางด้านคายวอลเกอร์เพื่อไปช่วยเบอร์ลี่นะครับนี่นะครับก็เป็นข่าวของคายวอลเกอร์ได้ชี้ถึงสาเหตุที่อำลาซิตี้เพราะอะไร มาดูข่าวต่อมาเป๊ปยืนยันเรือดันสูงเหมือนเดิมแม้พลาดโดนสวนไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นเป๊ปได้ตอบสื่อชัดเจนเมื่อถูกถามว่าจะปรับลายสูงหรือไม่หลังแมนซิตี้ถูกสเปอร์เล่นงานจากลูกจังหวะสวนกลับจนเสียประตูเพราะเอาแต่เล่นดันสูงเป๊ปบอกชัดเจนว่าไม่ผมไม่คิดแบบนั้นผมชอบให้ทีมเล่นแบบกดดันสูงบางครั้งเราอาจทำไม่ได้แต่เราจะทำต่อไปเราจะปรับตามสถานการณ์แต่ไม่ได้หมายความว่าตลอดเวลาผมไม่ได้ไร้เดียงสาที่จะบอกว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรเราทำไมถึงทำแบบนี้แม้สถานการณ์จะย่ำแย่แต่เจตนาที่จะเล่นเกมรุกแบบกดดันใส่คู่แข่งเราทำมาตลอดและจะทำต่อไปนี่นะครับเป๊ป กัวเดียล่านะครับยืนยันนะครับว่าจะเล่นแบบดันลายสูงเหมือนเดิมนะครับแม้ในเกมที่ผ่านมาจะถูกสเปอร์สวนกลับและใช้จังหวะนั้นนะครับทำให้ปล้นชัยชนะไปจากแมนซิตี้จากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนี่นะครับเป๊ปก็ยืนยันแน่นอนว่าผมจะยังคงให้ลูกทีมเล่นแบบเดิมนะครับไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นนั่นแหละครับมันคือวิธีของเป๊ป กัวเดียล่ามาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้ เป๊ปติงลูกทีมต้องนิ่งกว่านี้และต้องละเอียดในจังหวะสำคัญเป๊ปกวาร์ดิโอลาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกมที่พ่ายต่อสเปอร์นะครับโดยระบุว่าลูกทีมของเขานะครับยังขาดความนิ่งในการครองบอลและเสียรายละเอียดในจังหวะสำคัญจนส่งผลให้ต้องพ่ายต่อสเปอร์นะครับเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าในสิ่งง่ายๆเรากลับทำพลาดผมรู้ว่าสเปอร์เป็นทีมที่เล่นดุดันแต่เราจำเป็นต้องมีความนิ่งกับบอลมากกว่านี้อีกหน่อยซึ่งมันจะดีขึ้นเรื่อยๆกับเกมของเราในจังหวะที่สเปอร์ขึ้นเกมเราต้องตามประกบและอ่านเกมต่อเนื่องทั้งการเคลื่อนที่และการจ่ายบอลแต่เรากลับอ่านไม่ขาดเมื่อถึงตำแหน่งที่ควรจะคุมเกมได้เราก็พลาดกันง่ายๆเราต้องต่อเนื่องในการผ่านบอลไม่สามารถจะบุกเพียง สามสี่ จังหวะและจบได้วันนี้นักเตะที่มีอยู่เรายังขาดสิ่งนั้นไปพอสมควรนี่นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับก็ได้กล่าวถึงเกมที่แมนซิตี้พ่ายต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองศูนย์ นะครับบอกว่าต้องอบรมลูกทีมนะครับว่าต้องละเอียดกับจังหวะเหล่านี้นะครับต้องดีกว่านี้ดีกว่าเดิมต้องพัฒนากันต่อนะครับเอาละครับสำหรับข่าวทั้งหมดใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ